อมตะนิยายชุดร้อยป่า บทประพันธ์ของอรชร พันธ์บางกอก บทที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด หลายวันในไทเป คืนเดียวที่ฮ่องกงผ่านไปอย่างรวดเร็วและเหมือนฝัน ที่พอตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้พบพานอย่างในฝันอีก เสือแพ็คกระเป๋า เช็คเอาท์ ออกเดินทางไปสนามบินตามกำหนดเวลา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีใครสักคนที่ไปส่งเขาหรือเข้ามาทักทายไม่มีแอนนาวอง เหมือนกับว่าหล่อนไม่ได้อยู่ในฮ่องกงขณะนี้และเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เขาคิดเขาฝันไปเองทั้งสิ้น หล่อนบอกกับเขายังจำได้ ว่าจะแนะนำให้เขารู้จักเพื่อนสนิทของหล่อนที่ไต้หวันแต่หล่อนก็ไม่ได้เขียนจดหมายไม่ได้บอกสถานที่หรือที่ติดต่อกับเพื่อนคนนั้นให้ เหลียวมองดูรอบๆกายบนแอร์พอร์ตแห่งนั้น จนกระทั่งถึงเวลาประกาศเรียกตัวไปขึ้นเครื่องบินเขาถอนใจนิดๆช่างเถอะลืมเสียดีกว่า ลาก่อนแอนนาวอง แล้วเท้าของเขาก็ก้าวออกช้าๆพร้อมด้วยกระเป๋าเดินทางและแฮนด์แบ็กในมือ เครื่องบินที่เขาจะโดยสารจากฮ่องกงไปสู่ไต้หวันนั้นเป็นสายการบินที่มีชื่อว่า Civil Air Transport มีอักษรย่อ ซี เอ ที เป็นเครื่องบินของรัฐบาลจีนไต้หวัน เมื่อลงจากรถพ่วงจะไปสู่บันไดเครื่องบินมีพรมสีแดงปูลาดเป็นทางยาว มีเสาทองเหลืองขัดเงาพร้อมทั้งสายโซ่ตั้งกั้นเป็นเสมือนรั้วอยู่สองฟาก ทำให้แลดูรู้สึกว่าโก้กว่าธรรมดา บนเครื่องบินที่เหมือนอุโมงค์ยาวมีการตกแต่งแบบจีนมีตัวอักษรจีนมีมังกรสีทอง แอร์โฮสเตสก็แต่งชุดกี่เพ้ารัดรูปสีไข่ไก่ ล้วนแล้วแต่แสดงสัญลักษณ์ของจีนออกมาเห็นอย่างชัดเจน ทั้งดูเหมือนว่าจะชาตินิยมจัดเสียด้วย ระหว่างทางจากฮ่องกงไปไต้หวันเป็นท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลมองออกไปจากหน้าต่างเครื่องบินจะได้เห็นแต่ท้องฟ้ากับทะเลเท่านั้น เมื่อทะยานขึ้นสูงสู่เพดานบินแล้วแอร์โฮสเตสก็นำถาดอาหารมาเสิร์ฟ และพอกินอาหารเสร็จได้เพียงครู่เดียวเครื่องบินก็ลดระดับเพื่อลงสนามบินแห่งกรุงไทเปของเกาะไต้หวัน รวมแล้วจากฮ่องกงมาไต้หวันใช้เวลาบินเพียงหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีเท่านั้น มองลงไปเบื้องล่างส่วนใหญ่เป็นภูเขาและนาที่ทำตามแอ่งไหล่ภูเขา มีแม่น้ำที่ทอดลำตัวของมันคดเคี้ยวไปมา หมู่บ้านที่เห็นเป็นแบบจีนและเป็นบ้านชั้นเดียวตามชนบท เครื่องบินลงสู่สนาม มองเห็นภูเขาเป็นฉากหลัง จากนั้นผู้โดยสารก็ลงจากเครื่องบินไปยังท่าอากาศยาน ซึ่งในสมัยนั้นยังเป็นท่าอากาศยานขนาดไม่ใหญ่นัก เจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานไทเปสวมเครื่องแบบหลวมๆที่ไม่ค่อยได้รูปทรงเท่าไหร่นัก เจ้าหน้าที่เหล่านี้ตรวจตราหนังสือเดินทางและกระเป๋าเดินทาง ขณะที่เสือกำลังจะเอากระเป๋าเดินทางให้เจ้าหน้าที่ตรวจก็ได้ยินเสียงทักเป็นภาษาอังกฤษ มิสเตอร์กลินซัก เสือเหลียวไปมองชายคนที่เรียกก้าวเข้ามาท่าทางเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขายื่นมือออกมาให้จับซึ่งเสือก็จับและเขย่าแรงๆตามธรรมเนียมสากล ผมชื่อเลียวเป็นเจ้าหน้าที่ของ เจ ซี อาร์ อาร์ มารับคุณเสือกลิ่นศักดิ์กระเป๋าคุณไม่ต้องตรวจหรอกครับ มิสเตอร์เลียวบอกกับเสือแล้วหันไปบอกกับเจ้าหน้าที่ศุลกากร เจ้าหน้าที่ผู้นั้น จึงใช้ชอล์กขีดกระเป๋าให้จากนั้นมิสเตอร์เลียวก็เดินนำเสือออกมาข้างนอก เดินทางเรียบร้อยดีไหมครับ เรียบร้อยครับเสือตอบและสังเกตดูผู้คนที่ไต้หวันนั้นรูปร่างหน้าตาส่วนใหญ่คล้ายคลึงกับคนไทยมากโดยเฉพาะคนไทยในกรุงเทพ ซึ่งก็ส่วนมากอีกเหมือนกันที่มีเชื้อสายจีนผสม มิสเตอร์เลียวพาเสือขึ้นรถของสำนักงาน เจ ซี อาร์ อาร์ เข้าไปในเมืองระหว่างทางมีตึกที่มีหลังคาเรียบๆโล้นๆสีเทามากมาย ตึกเหล่านี้ไม่มีชายคาทำให้แลดูแปลกตา มีประตูแบบจีนอยู่หลายแห่งตามสี่แยกของถนน และสิ่งที่เสือไม่เคยชินก็คือที่นี่รถวิ่งทางด้านขวาของถนน ทำให้รู้สึกว่าจะชนกันอยู่บ่อยๆอีกไม่นานรถก็เข้ามาสู่ย่านธุรกิจหนาแน่นและมาหยุดจอดที่หน้าโรงแรมบนถนนแห่งหนึ่ง โรงแรมแห่งนี้ชื่อโรงแรมโอเรียนเป็นโรงแรมใหญ่สูงแปดชั้น ภูมิฐานพอใช้ แต่ก็ยังสู้โรงแรมแอมบาสเดอร์ที่ฮ่องกงไม่ได้ มิสเตอร์เลียวมาส่งที่โรงแรมแล้วก็เลยกลับไปเสือได้ห้องพักอยู่บนชั้นที่เจ็ด ห้องพักที่นี่ทุกอย่างครบครันเช่นเดียวกับโรงแรมชั้นหนึ่งทั่วๆไป เขาเดินไปแหวกม่านดูก็เห็นภาพตัวเมืองไทเปในยามที่ตะวันกำลังตกดินพอดี ไทเปสวยแบบเก่าๆมากกว่าจะเป็นแบบทันสมัยอย่างฮ่องกง ไทเปสงบและผู้คนไม่มากมายเบียดเสียดเยียดยัดอย่างฮ่องกง ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเขาขณะนี้ก็คือที่นี่สบายและน่าอยู่กว่าฮ่องกงมาก อาบน้ำเปลี่ยนเครื่องแต่งกายใหม่แล้วเสือก็ลงไปยังชั้นล่างมีห้องโถงซึ่งเรียกกันว่าล็อบบี้ ประตูโรงแรมเป็นประตูกระจกมีพนักงานโรงแรมในเครื่องแบบคอยโค้งคำนับเปิดปิดประตูอยู่ตลอดเวลา เสือก้าวออกประตูไปหยุดยืนอยู่ที่หน้าโรงแรมนิดนึงแล้วก็เดินไปทางสี่แยกที่ใกล้ๆตรงนั้นมีร้านขายเครื่องประดับเสื้อสตรีร้านขายดอกไม้มีดอกไม้ชนิดต่างๆหลากสีสดสวยสะพรั่งเป็นดอกไม้ขนาดใหญ่ทั้งนั้นมีคนกำลังเอาดอกไม้ปักลงบนมัดฟางพวงหรีดขนาดยักษ์ที่สูงท่วมหัว บนสายใหญ่ตรงสี่แยกนี้จัดได้ว่าเป็นถนนที่หนาแน่นไปด้วยธุรกิจมีร้านค้านานาชนิด และเต็มไปด้วยแสงสีไฟโฆษณาประดับฉาบฉายอยู่สว่างไสว เสือเดินตามทางเดินริมถนนซึ่งส่วนใหญ่เป็นเสมือนใต้ถุนตึกเป็นแนวยาว ทางเดินเหล่านี้ป้องกันฝนและแสงแดดเป็นอย่างดี ตามริมถนนมีผลไม้ขายอยู่หลายชนิด มีลำไยซึ่งก็คล้ายกับเมืองไทยอีก มีร้านขายเป็ดย่างหมูแดงซึ่งก็คล้ายกับร้านในเมืองไทย บางแห่งที่เป็นร้านขายเครื่องดื่มอาหารขนาดเล็กๆแบบพื้นเมืองมีเครื่องมอเตอร์ไฟฟ้าส่งความเย็นตามท่อผ่านตู้กระจกใส่เครื่องดื่มอาหารแทนการใช้ตู้เย็นหรือตู้แช่ เสือแวะกินอาหารง่ายๆจากร้านขายอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งอาหารรสใช้ได้และราคาก็ไม่แพงนัก ตามร้านเล็กๆเช่นนี้ผู้ที่จะเข้าไปกินจะต้องรู้และพูดภาษาจีนได้บ้างจึงจะสะดวกในการสั่งอาหารและชำระเงิน ภาษาจีนกลางและภาษาไต้หวันเป็นภาษาที่แตกต่างกัน แต่ภาษาจีนกลางก็ใช้ได้ในไต้หวัน และคนไต้หวันที่อายุมากๆมักจะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ เพราะไต้หวันเคยอยู่ภายใต้การปกครองของญี่ปุ่นมานานพอสมควร กินอาหารเสร็จแล้วก็กลับโรงแรมที่พักเพื่อพักผ่อน ความรู้สึกบอกกับเขาว่ามาไต้หวันคราวนี้คงไม่มีเรื่องร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นหรือติดตามมาอีกเป็นแน่ เจ ซี อาร์ อาร์ เป็นคำย่อของภาษาอังกฤษซึ่งเป็นคำเต็มว่า Joint Commission on Rural Reconstruction มีความหมายว่าคณะกรรมการบูรณะฟื้นฟูชนบท การฟื้นฟูชนบทนี้ทำทุกสาขารวมทั้งการเกษตรด้วยเป็นสำนักงานของรัฐบาลจีนไต้หวัน ซึ่งตั้งขึ้นภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยความช่วยเหลือจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา การช่วยเหลือของรัฐบาลสหรัฐในระยะหลังสงครามโลกครั้งที่สองนี้เป็นไปอย่างกว้างขวางตามประเทศต่างๆทั่วโลก โดยรัฐบาลสหรัฐจัดตั้งเป็นหน่วยงานพิเศษ มีชื่อในชั้นแรกว่า United States Operation Mission หรือที่เรียกกันย่อๆว่า ยู ซอม ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น Agency for International Development หรือที่เรียกว่า เอ ไอ ดี มิสเตอร์เลียวพาเสือไปยังสำนักงานทั้งสองแห่ง และที่นั่นเขาได้ฟังการบรรยายแนะนำความรู้เบื้องต้นทั่วไปเกี่ยวกับงานที่จะดูให้รู้โครงสร้างของงานภูมิประเทศสภาพแวดล้อมตลอดจนลักษณะนิสัยความเป็นอยู่ของผู้คนพลเมือง ซึ่งเป็นการทำความเข้าใจเบื้องต้นอย่างที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า orientation ในการฟัง orientation นี้เสือพบว่ามีผู้ได้รับทุนมาดูงานหลายชาติด้วยกันเช่นฟิลิปปินส์เกาหลียวนและลาว พิธีการในการเริ่มแรกศึกษาดูงานก็เหมือนเหมือนกับที่เขาเคยพบมาแล้วในญี่ปุ่น ที่นี่มีเจ้าหน้าที่ชาวจีนที่พูดภาษาอังกฤษได้คล่องหลายคนเป็นผู้จัดวางโครงการและเตรียมพาดูงาน หลายวันในกรุงไทเปผ่านไปอย่างเงียบๆเสือไปดูกิจการของธนาคารเพื่อชาวไร่ชาวนาดูสมาคมใหญ่ที่จัดตั้งโดยชาวนาชาวไร่ เพื่อช่วยเหลือชาวไร่ชาวนาอันเป็นศูนย์กลางใหญ่ สมาคมใหญ่นี้มีกำเนิดมาจากสมาคมเล็กๆตามหมู่บ้านของชาวไร่ชาวนาที่จัดตั้งขึ้นเพื่อรวมกำลังกันขายสินค้าพืชผลที่ตนเพาะปลูกโดยไม่ให้ถูกกดราคา และเมื่อจะซื้อปุ๋ยหรือยาฆ่าแมลงหรืออาหารสัตว์ก็รวมกันซื้อ โดยกันไม่ให้ถูกโกงราคาได้เช่นเดียวกัน สมาคมชาวไร่ชาวนาตามหมู่บ้านหลายๆสมาคมจะจัดตั้งสมาคมตำบลขึ้นเพื่อการซื้อขายที่ใหญ่ขึ้น และหาเงินกู้มาทำไร่ทำนาจัดหาซื้อที่ดินปรับปรุงดินและสมาคมตำบลก็รวมกันจัดตั้งสมาคมอำเภอ สมาคมจังหวัดเพื่อกิจการที่ใหญ่กว่านั้นขึ้นไปอีก เช่นการทำเขื่อนกักกั้นแม่น้ำ เอาน้ำมาเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ การหาทุนเงินกู้จำนวนมากๆการให้ความรู้เรื่องการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ให้ได้กำไรมากที่สุด มีการเรียนการสอนกันในเวลาเย็นค่ำหลังจากเลิกงานแล้ว และมีการสอนแทรกชั้นเรียนของเด็กๆด้วย หลังจากดูงานตามสถานที่ต่างๆในนครไทเปดูสำนักงานการจัดสรรที่ดิน ซื้อที่ดินราคาถูกๆมาขายให้ชาวไร่ชาวนาอันเป็นการดูงานในห้องบรรยายแล้วมิสเตอร์เลียวซึ่งเป็นผู้ประสานงานดูงานก็บอกให้เสือเตรียมตัวไว้อีกสองวันข้างหน้าจะออกเดินทางจากกรุงไทเปล่องใต้ไปดูท้องไร่ท้องนาสมาคมชาวไร่ชาวนากันจริงๆโดยเดินทางร่วมกับผู้มาดูงานจากประเทศต่างๆอีกราวสิบคน ค่ำนั้นเสือกินอาหารเสร็จก็กลับมายังโรงแรมเหมือนกับทุกคืนที่ไม่เคยไปเที่ยวทะเลถลายที่ไหนเลย ขณะที่เขากำลังดูหนังสือเอกสารที่ได้รับมาและเตรียมเขียนบันทึกการดูงานอยู่นั้นเสียงกริ่งโทรศัพท์ในห้องพักก็ดังขึ้น เสือเอื้อมมือไปยกหูโทรศัพท์ก็ได้ยินเสียงพูดมาเป็นภาษาอังกฤษ ครับ ฮัลโหลขอพูดกับคุณเสือกลิ่นศักดิ์ครับ ครับเสือกลิ่นศักดิ์กำลังพูด มีแขกมารอพบคุณที่ห้องล็อบบี้ของโรงแรมครับ ขอบคุณ เขาวางหูพร้อมกับรู้สึกแปลกใจใครกันที่ต้องการพบเขา มิสเตอร์เลียวหรือ เจ้าหน้าที่ของ เอ ไอ ดี หรือ เอ ซี อาร์ อาร์ ความจริงเขาไม่ค่อยได้สนิทสนมกับใครเลยเขารู้ตัวดีว่าค่อนข้างจะเก็บตัวสักหน่อยมันอาจไม่ถูกต้องนักทว่านั่นเป็นนิสัยที่แท้จริงของเขา ลงลิฟต์ไปชั้นล่างอย่างห้องโถงของโรงแรมเสือมองหาคนที่จะมาพบ มีฝรั่งอยู่สองคนและคนที่หน้าตาคล้ายๆคนไทยอีกสองสามคนอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิง ไม่มีใครเลยสักคนที่เขาเคยรู้จักมาก่อน คุณเสือกลิ่นศักดิ์ใช่ไหมคะ ผู้หญิงที่นั่งอยู่ถามขึ้นเป็นภาษาอังกฤษใช่ครับเสือตอบและเดินเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นลุกขึ้นยืนและยิ้มให้เสือรู้สึกว่าหล่อนเป็นผู้หญิงจีนที่ทันสมัยใบหน้าสวยเรือนร่างได้สัดส่วนมีบุคลิกดีเด่นและมีรสนิยมในการแต่งกายได้สะดุดตา ฉันชื่อบีนาค่ะหล่อนแนะนำตนเองเป็นเพื่อนของแอนนาวอง เสืออุทานในใจด้วยคาดไม่ถึงแต่คิดว่าแอนนาวองลืมเรื่องนี้เสียแล้วอีก จริงๆแล้วหล่อนไม่ได้ลืมเลย ยินดีมากที่ได้รู้จัก เราไปนั่งคุยกันที่ห้องเครื่องดื่มดีไหมคะดีครับเชิญครับ ทั้งสองเดินไปด้วยกันอย่างเงียบๆและนั่งลงตรงโต๊ะที่สามารถมองออกไปเห็นผู้คนที่เดินไปมาอยู่ภายนอกถนนได้ถนัด ทำไมคุณรู้ว่าผมพักอยู่ที่นี่ล่ะครับเสือถาม ฉันรู้จักมิสเตอร์สกอตค่ะ เสืองงสีหน้าของเขาทำให้หญิงสาวอ่านออก มิสเตอร์สกอตเป็นหัวหน้าสำนักงาน เอ ไอ ดี ไงคะอ๋อ ที่จริงเขาก็ไม่รู้จักคุณเสือและไม่รู้ว่าคุณเสือพักอยู่ที่นี่แต่เขาช่วยถามคนอื่นๆให้อีกต่อหนึ่ง เพียงได้รู้จักกันชั่วสองสามนาทีได้เห็นสีหน้าท่าทางประกอบกับน้ำเสียงที่พูดออกมาเสือรู้สึกว่าบีนาออกจะเป็นผู้หญิงที่ถือตัวหรือเรียกง่ายๆว่าหยิ่งแต่เขาไม่ถือสา ผู้หญิงสวยใครๆก็ยกย่องเอาใจมักจะเป็นอย่างนี้เอง คนที่ถือตัววางตัวไว้ตัวนั้นไม่ใช่คนที่ฉลาดเลยเพราะแทนที่หล่อนจะทำคะแนนนิยมให้กับตัวเองกลับได้ผลตรงกันข้าม ผมต้องขอขอบคุณที่คุณบีนาอุตส่าห์ให้เกียรติมาเยี่ยม เมื่อรู้ว่าหยิ่งเสือก็ยกย่องเสียเลย ความพอใจฉายให้เห็นแวบหนึ่งในตาของบีนา แอนนาวองเป็นเพื่อนสนิทของดิฉันค่ะ หล่อนบอก เพราะฉะนั้นเมื่อเขาขอร้องฉันก็ยินดีปฏิบัติตาม แอนนาวองไม่น่าขอร้องอย่างนั้นเลยเนาะ แต่เขาขอร้องมาแล้วและฉันก็ปฏิบัติตามแล้ว ผมรู้สึกว่านั่นมันเป็นการรบกวนคุณมากไม่เป็นไรค่ะ คุณอาจรู้สึกอย่างนั้นเพราะเห็นแก่เพื่อนสนิทของคุณแต่ผมไม่อาจรู้สึกอย่างนั้นและก็ไม่อาจจะรบกวนคุณได้ ไม่รบกวนฉันยินดีจะเป็นเพื่อนคุณตลอดเวลาที่คุณอยู่ไต้หวันเนี่ยด้วยความเต็มใจ ผมต้องขอขอบคุณอีกครั้งไม่จำเป็นหรอกครับผมมาดูงานมาศึกษาไม่ใช่มาเที่ยวและขณะนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลไต้หวันคอยเป็นผู้ช่วยเหลืออยู่แล้วแปลก อะไรนะครับ ฉันรู้สึกว่าคุณมีคนแปลก หล่อนพูดตรงๆและเสือก็ย้อนถามตรงๆเช่นกันทำไมหรือครับ หญิงสาวนิ่งอึ้งไปนิดนึงและฉันจะบอกทีหลังเรายังมีเวลาอีกมากที่จะรู้จักซึ่งกันและกันพรุ่งนี้คุณก็ว่างทั้งวันมะรืนนี้เช้าจึงจะออกเดินทางคุณรู้ค่ะฉันรู้โปรแกรมการเดินทางทั้งหมดแปลกไหมคะ ครับ เพราะฉันทำหน้าที่เป็นล่ามในการเดินทางดูงานในครั้งนี้ เสือรู้สึกประหลาดใจยิ่งขึ้นเพราะแอนนาวองบอกเขาว่าบีนาเป็นนักร้อง คุณทำงานที่ เจ ซี อาร์ อาร์ หรือ เอ ไอ ดี ครับ เปล่าค่ะฉันร้องเพลงอยู่ที่ President Club แอนนาวองไม่ได้บอกคุณเกี่ยวกับฉันละเอียดหรอกเหรอคะ เปล่าครับเธอบอกเพียงว่าคุณเป็นเพื่อนสนิทของเธอเท่านั้น เสืออำพรางถ้าคุณมีงานประจำทางด้านร้องเพลงอยู่แล้วคุณจะไปเป็นล่ามได้ยังไง ฉันเป็นนักร้องอิสระจะไปไหนมาไหนก็ได้ตามความพอใจของฉันงานร้องเพลงเป็นเพียงงานส่วนหนึ่งของฉันเท่านั้นไม่ใช่อาชีพที่แท้จริง อ๋อเสืออุทานทั้งๆที่ยังงงถ้าอย่างนั้นอาชีพแท้จริงของหล่อนคืออะไร คนทำเหมือนจะเข้าใจแต่จริงๆแล้วคุณก็คงไม่เข้าใจอยู่นั่นเอง หล่อนว่าเหมือนจะภูมิใจเสียเต็มประดาที่ได้ว่าเสียดสีคู่สนทนาได้ เถอะต่อไปคุณก็รู้เองแต่สำหรับคุณเนี่ยฉันรู้ละเอียดแล้วจากแอนนาวองงั้นหรือครับเขาบอกอะไรคุณบ้างล่ะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนมีฝีมือมากเป็นนักเลงและก็ไม่สนใจผู้หญิง ผมไม่ใช่นักเลงนะผมมีอาชีพทำงานรัฐบาลเป็นพนักงานป่าไม้ฝีมือนะอาจจะมีอยู่บ้างเพราะความจำเป็นในหน้าที่บังคับให้ต้องฝึกหัดไว้เพื่อป้องกันตัว คุณไม่แซงถ่อมตัวไปหน่อยเลยคะ ความจริงย่อมเป็นความจริงวันยังค่ำ แล้วเรื่องไม่สนใจผู้หญิงล่ะ ผมคิดว่าแอนนาวองเข้าใจผิดผมไม่ได้มองโลกหรือมองผู้หญิงในแง่ร้ายเพียงแต่ว่าผมไม่สู้มีเวลาเท่านั้น คุณเอาเวลาไปทำอะไรหมดคะ เรียนและก็ทำงานครับผมรู้สึกว่ามันสำคัญมากสำหรับชีวิตผมในระยะเริ่มต้นอย่างนี้ ทุกคนก็ย่อมเห็นแก่ตัวเองทั้งนั้นใช่ครับคุณอาจพูดได้เต็มปากว่าผมเป็นคนเห็นแก่ตัวเองฉันไม่ได้ว่าคุณนะคะ ผมทราบคุณเพียงพูดความจริงออกมาเท่านั้น ให้ฉันถามคุณตรงๆอีกอย่างได้ไหม อีกหลายอย่างก็ได้ครับ ทำไมคุณจึงดูไม่สนใจกับการที่ฉันจะให้การต้อนรับคุณนะ ก็เพราะผมเกรงใจคุณไม่ใช่เพราะแอนนาวองหรอกหรือคะ เปล่านะทำไมคุณคิดอย่างนั้นล่ะ ฉันคิดว่าแอนนาวองเขาชอบคุณเป็นพิเศษ คุณเข้าใจผิดแอนนาวองกับผมไม่มีอะไรต่อกันเลยเราเป็นเพียงคนรู้จักกันหรืออย่างมากก็แค่เป็นเพื่อนกันเท่านั้นแหละสมัยนี้ผู้ชายกับผู้หญิงเป็นเพื่อนกันได้โดยไม่จำเป็นต้องมีความรู้สึกอะไรพิเศษเกินเลยไปกว่านั้นก็ได้ใช่ไหมครับค่ะสมัยนี้เราฟรีขึ้นมาก ไปดื่มต่อกันที่ President Club ไหมคะ เออผมขอโทษบังเอิญผมกำลังจะเขียนรายงานประจำวันค้างอยู่งั้นก็แล้วไป บีนาว่าเปิดกระเป๋าหยิบการ์ดแผ่นหนึ่งออกมาส่งให้เนี่ยคือที่อยู่ของฉันถ้าคุณมีธุระหรือต้องการอะไรแล้วก็โทรไปหาฉันได้ ขอบคุณมาก แต่คุณก็คงคิดว่าไม่มีความจำเป็นอยู่อย่างเคยใช่ไหมคะเสือนิ่ง บีนายิ้มเป็นยิ้มที่เสือแปลไม่ออก จำไว้นะคะพรุ่งนี้กลางวันตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีฉันจะมารับคุณไปกินข้าว เสืออยากจะปฏิเสธแต่ไม่ทันหล่อนลุกขึ้นยืนแล้วลาก่อนนะคะครับขอบคุณ หล่อนเดินออกไปแล้วท่วงท่าของหล่อนงามสง่าเต็มไปด้วยความไว้ตัวและเชื่อมั่นในตัวเอง เสือมองตามพลางถอนใจเบาๆแอนนาวองไม่น่าจะแนะนำบีนาให้มารู้จักกับเขาเลย เปล่าเขาไม่ได้เกลียดหล่อนเพียงแต่ว่าหล่อนมาทำลายสมาธิอันสงบของเขา ทำให้เขาเกิดความรำคาญขึ้นมาโดยไม่จำเป็นเลยเท่านั้นเขาอยากจะให้คำว่าลาก่อนที่หล่อนพูดเมื่อกี้นั้นหมายถึงว่าลาจากกันไม่ต้องพบกันอีกเลยเสียจริงๆ